แล้วก็หมอ
มีความเป็นไปได้ไหมพี่ที่จะรับเข้าเป็นคดีพิเศษ
เขาเขาไม่ส่ง อ๋อผมผมมั่นใจว่ามีเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อวานเขาไปรายงานรัฐมนตรี
ครับ อืมอ่ะในวันนี้พี่อาจนะฮะเดินทางมาเพื่อที่จะแจ้งความกับคนบนเรือเดี๋ยวขอข้อมูลนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้สืบเนื่องจากว่าเรา นะครับ มีการตรวจสอบพบภาพ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก นะครับที่ กติกเนี่ยนะครับ กับแซนเนี่ย ได้มีการหลังจากเกิดเหตุนะ หลังจากเกิดเหตุเนี่ย กติกเนี่ยได้ส่งภาพเนี่ยให้กับโบทีเค โดยผ่านโปรแกรม ไลน์ นะครับ แล้วก็ยืนยันว่า ภาพเนี่ยเป็นภาพที่แตงโมเนี่ย นะครับใส่เสื้อผ้าวันที่เกิดเหตุนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับโบทีเคก็เอาไปโพสต์ในอินสตาแกรม
อืม
แล้วก็มีสื่อมวลชนหรือประชาชนทั่วไปก็แชร์ต่อเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ทั้งสองเนี่ยได้ไปออกรายการโหนกระแส
ครับ
นะครับแล้วก็ได้มีการนำภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เนี่ย โดยทางกติกเนี่ยได้นำไปแสดงในรายการ แล้วก็ทางแซนเนี่ย นะครับได้ยืนยันว่าเป็นคนถ่ายภาพโดยใช้มือถือของแตงโมเป็นเป็นผู้ถ่ายนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ แซนเนี่ย ยังได้ไปออกรายการเมื่อล่าสุดนะครับยืนยันว่าภาพเนี่ยเป็นคนถ่าย แต่จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญทางด้านนะครับพิสูจน์หลักฐานทางภาพอะไรเนี่ยนะครับ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เนี่ย พบว่าเป็นภาพที่ ไม่ได้มีการเกิดขึ้นจริงบนเรือเป็นภาพตัดต่อนะครับซึ่ง ก็เป็นการเอามายื่นต่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตอนที่เป็นตกเป็นสถานะผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องกับสภ.เมืองนนทบุรีแล้วก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็นำไปใช้ในศาลด้วยนะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยมาดำเนินคดีสามมาตรา นะครับก็คือมาตรา ปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมปลอมและใช้เอกสารปลอม แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งก็คือนำไร้ซึ่งประโยชน์ก็คือภาพเนี้ยเอาไปไร้ซึ่งประโยชน์ตามมาตราหนึ่งแปดแปดนะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับสามข้อหา นะครับ
วันนี้จะดำเนินคดีกับใครบ้างครับ
ก็คนแรกก็คือ อ่า กติก คนที่สองคือแซนนะครับส่วนคนที่สามเนี่ย นะครับสามก็เป็นเรื่องของคนที่ตัดต่อให้ซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนของ ดี เอส ไอ อยู่นะครับซึ่งอันนี้เราก็เลยดำเนินคดี นะครับในข้อหา ทั้งสามข้อหาเนี่ยก็คือ ในขณะนี้คือกติกแซนกับพวกนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีใครบ้างนั้นก็เดี๋ยวรอ ข้อมูลที่เราอ้างพยานผู้เชี่ยวชาญทุกฝ่ายเนี่ยนะครับจำนวนทั้งสิ้นประมาณสิบปากในคดีนี้นะครับให้พนักงานสอบสวนดำเนินการเรียกมาสอบปากคำ
ครับ
ในส่วนของ ดี เอส ไอ ที่บอกว่าจะต้องไปตรวจเพิ่มเนี่ยค่ะได้ได้ข้อมูลกลับมาหรือยังคะ
ก็อันนึงก็รู้แล้วว่าเป็นภาพตัดต่อ
อืมอีกสองสถาบันยัง
อย่างอย่างก็เดี๋ยวในนี้ผมอ้าง พี่ยักษ์ณัฐพล ศรีชาธรรมมาเป็นพยานด้วย แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่นะครับสถาบันมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวโบทีเค แล้วก็มีทั้งเอกราชนาโภกินคุณหมอธวัชชัย นะครับเนี่ย ซึ่งอยู่นี้เกือบทั้งสิ้นนะครับ
อืม
มามายืนยัน
อืมจริงๆเหมือนทาง ดี เอส ไอ เพิ่งจะได้ภาพต้นฉบับจากพี่โบทีเคไป เมื่อประมาณวันที่แปดเมษาสงสัยเขาน่าจะใช้ภาพต้นฉบับอันนี้ไปตรวจใหม่หรือเปล่า
ใช้ภาพตัวนี้ภาพของโบทีเคล่าสุดไปตรวจใหม่ ครับเพราะว่ามันมันจะ
เป็นภาพใหญ่กว่า
ใช่นะครับซึ่งก็คือเป็นภาพเดียวกับของเอกอะไรแต่ว่าเขาเอาจากโบทีเคเพื่อเข้าสำนวน นะ จริงๆคดีเนี้ย เราไม่ได้กังวลอยู่แล้วเราเพียงอยากจะรู้ว่า ความยุติธรรมมันมีจริงไหมที่สภ.เมืองนนทบุรี ผมก็ได้มีการพูดคุยกับผู้การนนทบุรีนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แล้วก็ตัวรองผู้กำกับสอบสวนที่นี่ที่มันย้ายมาใหม่
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นคนใหม่หมดเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย
อืม ค่ะ
นะครับท่านก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมในคดีนี้เต็มที่นะ
อืม
เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นคือคดีนี้เดี๋ยวพอสุดท้ายเนี่ยทาง ดี เอส ไอ เนี่ยก็ต้องไปดำเนินคดีกับพวกนี้กับตำรวจอยู่ดี ในข้อหาที่ ที่มีการ ยื่นนะครับหลักฐานต่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแม้กระทั่ง อาจจะมีทนายความด้วยรอรอให้ศาลตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมก่อน แล้วเราก็จะไปดูว่าใครเป็นคนยื่นหลักฐานเนี่ยที่ศาลนนทบุรี
อืม อืมค่ะเหตุผลที่เลือกสภ.เมืองนนท์อีกรอบหนึ่งเพราะอะไรคะ
เป็นเป็นเป็นเจ้าของสำนวนอยู่แล้ว
อ๋อ
นั้นการที่เข้ามายื่นหลักฐานที่สภ.เมืองนนท์ผมก็ต้องมาแจ้งพื้นที่เกิดเหตุ
อืม
นะครับแล้วก็รอให้ศาลตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม นะครับแล้วก็จะดูว่ามีใครที่ผมว่ากับพวกเนี่ยก็จะดูว่าทนายความยื่นไหมเป็นคนยื่นให้กับกติกไหมที่ศาลนนทบุรี นะหรือมีใครที่ตัดต่อให้สองคนนี้ไหมนะก็จะก็จะมีอีกหลายคนนะครับ
แต่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภเนี้ยคือเปลี่ยนชุดใหม่หมดแล้วคนเก่ายังมีอยู่บ้างไหมคะ
อืมเอาเราเชื่อว่า ไม่มีผลต่อต่อคดีนี้เพราะว่าผู้การก็มาใหม่ผู้การ
อืม
มาจากชลบุรี
อา
นะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนก็ย้ายมาจากกรุงเทพ
อ๋อ
นะเราเราผู้กำกับสอบสวน
ค่ะ
แล้วก็ตัวผู้กำกับเองก็ย้ายมาใหม่
อืม
นะครับก็เป็นถ้าผมจำไม่ผิดเป็นลูกน้องของพี่อู๊ดอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะก็รู้จักกันอยู่นะครับ
อ๋อ อืม
และตัวผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พลตำรวจโทสุรพลไปบุตรพี่กบก็ย้ายมาใหม่ ทั้งหมดคือย้ายใหม่หมดซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้มาตั้งแต่แรกดังนั้นผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำตรงไปตรงมาแล้วก็หลักฐานที่เรานำมามอบเนี่ยก็เป็นหลักฐานที่มีการชี้ชัดแล้วว่า ว่าภาพนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง
พี่อ่านพอบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่า คุณกระติกคุณแซนและพวกเนี่ยคำว่าพวกเนี่ยน่าจะมีอีกสักกี่คนคะ
ก็อย่างน้อยก็ต้องมีคนทำภาพตัดต่อให้เขาอะซึ่งเราก็อยู่ในใจเรามีอยู่แล้วคนหนึ่งอะคุณบนเรือนั่นแหละอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของ
อ๋อโอเคหนู
บริษัทนะเนาะ เราก็เชื่อว่าน่าจะเป็น
เดาออก
คนหนึ่งนะแล้วก็ทนายความ ว่าไปยื่นในศาลไหม
อืม
ถ้าทนายความไปยื่นหลักฐานนี้ในศาลก็ก็ร่วมกันอยู่แล้ว
อืมวันนี้คือยังไม่ระบุชื่อ
ยังยัง
คำว่าพวกใช่ไหมคะ
คือเรารอให้ศาลตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคดีนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาแจ้งความเนี่ย
อืม
เราแจ้งเนี่ย ขั้นตอนของตรงนี้มันใช้เวลาอีกประมาณสัก ไม่เกินสามเดือน
โอ้
นะเพราะว่ามันก็ต้องรอให้ศาลนนทบุรีตัดสินก่อนแล้วผมก็จะไปขอคัดเอกสาร ว่าใครเป็นคนยื่นภาพนี้ที่ศาล
อืม
ที่ศาลนนทบุรีถ้าเกิดเป็นทนายความยื่นก็เอาทนายด้วย
อืมค่ะในส่วนของประเด็นภาพตัดต่อน่าจะเคลียร์แล้วเนาะ
มันมันจบมาแล้ว
อืม
มันวิเคราะห์จบมาแล้วผู้เชี่ยวชาญจบมาแล้ว
อือฮึ
แล้วก็มีสถาบันยืนยันมาแล้วว่าตัดต่อตัดต่อจริง
ค่ะแล้วความคืบหน้าล่าสุดของคดีของคุณแตงโมเป็นยังไงบ้างคะ
คือทางที่ไหนเขาก็ทำต่อเนื่องตลอดนะ อ่า ตอนนี้ที่ที่รอคือผลมือถือของสถาบันนิติเวช กระทรวงยุติธรรม ที่ มีรองผอคนหนึ่ง กักเอาไว้ไม่ยอมส่งให้กับทางดีเอสไอ ตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่เกือบเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วเกือบสองเดือนละ ตั้งแต่รองผอคนเนี้ย เอามือถือแตงโมไปเนี่ย ไม่ส่งคืน ไม่ส่งผลกลับมาให้ดีเอสไอ อันนี้ก็
แต่ไหนบอกว่าตรวจสอบเสร็จแล้วนี่
สัปดาห์นี้เขาก็จะมีการยื่นหนังสือไปที่ผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าทำไมเหตุใดถึงไม่ยอมส่งผลกลับมาให้ ดี เอส ไอ ด้วยเหตุผลอะไร เนาะ
อืม
แล้วก็สองก็คือว่าทาง ที่มีการขอสำนวนไปที่ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีหรือคณะพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาก็ไปใช้อำนาจศาลว่าศาลจะให้หรือไม่ให้อันนี้ก็คือก็ยังไม่มีคำตอบแต่ที่ผมยื่นไปที่ศาลเนี่ยอาญาเนี่ย
อืม ค่ะ
เอากันว่าเขาอ้างว่าคดีอยู่ระหว่างศาลพิจารณา
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่เป็นไรผมก็รอได้เพราะเขาอ้างอยู่ระหว่างศาลพิจารณาส่วนหมอนิติเวชเนี่ย
ค่ะ
ก็หัวหมอเช่นเดียวกันก็อ้างว่า เป็นเป็นเรื่องที่อยู่ในพิจารณาของศาลแล้ว อ่าก็ยังไม่ให้แต่ของ อ่าพิสูจน์หลักฐานนี้ให้มาหมด ให้ความร่วมมือหมดคือให้มาเป็นไฟล์วิดีโอเลย
สรุปว่าที่พี่อาจยื่นไปสี่ห้าฉบับเนี่ยมีพิสูจน์หลักฐานแค่สำนักงานเดียวที่ตอบกลับมา
นะ ให้ให้หมดนอกนั้นเนี่ยไม่ให้ ไม่ให้
แต่ว่าพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรที่มันสำคัญบ้างไหมคะหรือว่า
ก็คือก็คือไอ้นี่ไงผล ผลต่างๆอ่ะที่อยู่ในห้องแลบของเขาอะนะครับ ก็เขาให้มาเดี๋ยวนี้
อื
มันก็เป็นประโยชน์
แต่ แต่ในผลของนิติเวชที่เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือการตรวจสอบ
อ๋อเขาอ้างว่าเขาอ้างว่า
ไม่ได้
รอศาลตัดสินก่อน
อย่างเงี้ยเราสามารถใช้ประเด็นเนี้ยไปขอหลังจากศาลตัดสินได้เลยไหม
ได้เลยเพราะว่าศาลก็ยังยืนยันในในในคำสั่งว่าทุกอย่างยังถือว่าการออกหมายเนี่ยออกหมายโดยโดยชอบแล้วก็เป็นเป็นไปตามที่ผู้ร้อง ยื่นก็คือผมเป็นผู้ยื่นถูกต้องดังนั้น ตัวนี้เขาอ้างมาว่าการที่ผมไปคัดเนี่ย หนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องคดีสองก็คือว่าเอาเอาไปใช้ในในทางเผยแพร่สื่อมวลชนซึ่งเราก็อยากจะเรียนเลยว่าทุกอย่างคือผมก็ต้องเอาไปให้ทาง ดีไอถูกไหมแต่เมื่อคุณบอกว่าอ่ะคดีอยู่ในศาลพิจารณาพวกผมรอได้ เดี๋ยวให้ศาลตัดสินก่อนยี่สิบสามพฤษภา อ่าเราก็ใช้หลายช่องทางเพราะผมก็มีคดีที่ศาลนนทบุรีอยู่ทั้งหมดสามคดีผมก็ใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วของหมอนิติเวชไม่ให้ไม่ได้อยู่แล้วนะ
แสดงว่าหลังจาก ยี่สิบสาม พฤษภา
มันก็จะมีความ
ไม่มีข้ออ้างแล้ว
ไม่มีข้ออ้างแล้วแล้วก็จะมีความคืบหน้ามากขึ้น เมื่อเราได้ผลทุกอย่างมา